จ้า พี่น้องหลังจากที่เขาเฮา จะครบเก้าสิบวันเด้อค่ะพี่น้อง เฮาก็คาดคะเนผิด เนาะค่ะ เพราะว่าเฮาคาดว่าจะมีนกมากินเขาเฮาเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เขาห่วงของเฮาเลี้ยงแล้วเด้อจ้าพี่น้องค่ะ เนี่ย ห่วงเหลืองๆล่ะค่ะแต่ว่าก็มีมากินเนาะค่ะ ไปปลายเม็ด เนาะค่ะไปปลายร่วงเนาะค่ะมันกิน เม็ดตึงๆของเฮาไปแล้วเป็นนกเนาะค่ะ เนี่ยพี่น้องค่ะตอนนี้เริ่มเลี้ยงแล้วจะครบเก้าสิบวัน เนาะค่ะจะครบเก้าสิบมื้อแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือเขาหน้าปังเฮาเนาะค่ะ งามงามเด้อค่ะพี่น้องมีแต่ห่วงใหญ่ๆจ้ะมีแต่ห่วงใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องเนี่ย เหลืองแล้ว ค่ะ เหลืองแล้วเด้อจ้ะ เป็นข้าวหอมนาคาเนาะค่ะพี่น้องเนี่ย เป็นข้าวหน้าปัง ค่ะพี่น้องค่ะ ตรงนี้ดูดูดู สวยๆเลยค่ะพี่น้อง สวยๆงามๆกันเลยแต่ก่อดีดีเด้อพี่น้องค่ะนี่ ค่ะเฮาก็สิเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เนาะค่ะพี่น้อง เอาไว้ถ้าปลูกต่อเนาะค่ะฤดูฝนของเฮาเนาะค่ะ อยู่ในแปลงของเฮานี่ แสดงว่าเพิ่น เหมาะสมเนาะค่ะพี่น้อง เฮามา ทำการทดลองปลูกนี่เหมาะสมอยู่ในพื้นที่ของเฮาเนาะค่ะ เนี่ยพี่น้องค่ะห่วงใหญ่ๆเด้อ ห่วงใหญ่ๆเลยจ้าพุ่นนะเบิ่งเนี่ย สวยๆกันเลย ค่ะ เฮาคิดว่านกจะมากินเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่หลาย มีแต่ของเฮาเนาะค่ะ แปลงของเฮานี่อยู่น้ำข้นเพิ่นก็เลย <laughs> มาอยู่เฮาก็ทำการไล่เนาะค่ะพี่น้อง ไล่นกนะคะ นกกระจอก เพิ่นมากินข้าวเฮาค่ะพี่น้อง เฮาก็ไล่เพิ่นหนีเนาะค่ะเพิ่นก็หนี มามื้อนี้ข้าวเฮาตึงแล้วจ้าพี่น้อง ข้าวเฮาตึงแล้วเด้อสวยๆเลยจ้าเอาบรรยากาศ เนาะค่ะ มื้อนี้เฮาพาพี่น้องเฮามาชมนาเขาเนาะค่ะ ล่องนาข้าวอยู่ในสวน สุขสบายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ในสวน สุขสบายของเฮา เฮาก็สิเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ค่ะ ปลูกในฤดูฝนนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะในร่อง ทุกร่องของเฮาเนาะค่ะมันก็จะ อยู่ในร่องของเฮานี่จะยังอยู่ หาร่องเด้อค่ะพี่น้องเฮาก็จะปลูกให้มันเต็มเลยค่ะพี่น้อง เอาให้เม็ดเขาสวยๆกันแล้วค่ะ เนี่ย เอาบรรยากาศ ข้าวสี เขาเม็ดเขาเขาจะสีเหลืองแล้วเนาะค่ะเนาะ รวงข้าวสีเหลืองเรืองรองเลยค่ะพี่น้อง ต่อไปนี่ ค่ะ มันจะจะครบเก้าสิบวันเนาะค่ะเนี่ย เอาบรรยากาศเขา <laughs> สวยๆเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ ขอบคุณพี่น้องเข้ามารับชมคลิปกันเนาะค่ะ โอกาสหน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะกสิเอา สิ่งดีๆค่ะ มาแบ่งปันพี่น้องเฮาอีกคลิปหน้าเนาะค่ะ จึงมาติดตามกันอีกคลิปต่อไปเนาะค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ